วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจเปิดรับสมัครนักเรียนนักศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง ระดับชั้นคือ หนึ่ง ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สอง ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล เอกสารในการสมัครเรียน หนึ่ง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้สมัครเรียน สอง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ปกครอง สาม สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของบิดา สี่ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของมารดา ห้า สำเนาทะเบียนบ้านของผู้สมัครเรียน หก หนังสือรับรอง หรือวุฒิการศึกษาของผู้สมัครเรียน วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ดเทคโนโลยีอยู่ใกล้ตัวคุณแค่นิดเดียว พัฒนาวิชาชีพอย่างมั่นคงก้าวทันเทคโนโลยีอย่างยั่งยืนอย่าลืมนะครับแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด ยังรอคุณอยู่ ถ้าคุณพร้อมเราเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่เว้นวันหยุดราชการ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม หก สาม สอง ห้า เก้า เก้า เจ็ด